วันนี้ปอนจะพาไปดูวิธีการกระตุ้นให้หน่อแตกข่านะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือกอข่า อันนี้คือปอนลองใช้มาหลายรอบแล้วนะ วิธีง่ายๆก็คือเราก็จะดึงหน่อข่าออก อันไหนที่เราไม่ใช้ที่เขาบอกว่าทำสาวทำสาวอะค่ะ อย่าไปทำกัน อันนี้ ถ้าเราจะเอาหน่อนี้ จับ แล้วก็กระชาก ดึง ดึงให้สวนทางกันแล้วก็กระชาก แบบนี้ นี่ มาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นการช่วยกระตุ้นให้ข่าแตกหน่อเร็วค่ะ แต่ถ้าเราตัดเนาะ เมื่อถ้าเราตัดแบบนี้ เห็นไหม ต้นมันยังอยู่กว่ามันจะแห้งนะคะ กว่ามันจะแห้งกว่ามันจะเหี่ยวไป แล้วก็กว่าไอ้ตัวนี้มันจะหลุดออก มันก็ใช้เวลานาน หน่อข่าก็จะไม่แตก วิธีนี้คือปอนใช้มาหลายครั้งแล้ว มาเป็นปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนมันก็ตัดออก เอามีดมาตัดตัดตัด ที่เขาบอกว่าให้ตัดแต่งใช่ไหม แต่พอเราใช้มีดตัดกว่าไอ้สมมติว่าตัดออกแบบนี้ เป็นต้นนี้นะ สมมติว่าเราตัดเนี่ยเห็นไหม กว่ามันจะแห้ง แล้วก็หลุดออกอะค่ะ มันใช้เวลานาน พอมันใช้เวลานานเนี่ย หน่อใหม่มันก็จะไม่แตกสักทีนะคะ ดังนั้นเราก็กระชากออก กระชากออกง่ายๆ อันนี้ถ้ามันยังเหลืออยู่ก็กระชากเลย นี่ ง่ายๆค่ะ เท่านี้หน่อข่ามันก็จะแตกใหม่ แต่ก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยบำรุงด้วยนะคะ วิธีง่ายๆลองเอาไปทำดูเนาะ เราจะมาเก็บมะละกอ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็นฮอลแลนด์นะคะ มะละกอสุกแล้ว มา มาเด็ดกัน เพราะไม่อย่างนั้นกระรอกมันจะมาขโมยกินนะคะ เพราะว่ามันวนๆมาหลายรอบแล้ว อุ้ย ดูนี่ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เนี่ย หอย หอยมัน หอยอีกกลมๆอะค่ะ หอยกลมๆมันจะตอนกลางคืนมันจะมา เหมือนเลียค่ะ แล้วมันจะกินไอ้พวกเนี้ย ถ้ามันสุกแล้วนะนะ ให้ดูว่าหอยกลมๆมันคือหอยแบบไหน หอยทากนั่นแหละ หอยกลมๆ หอยกลมๆ นี่ มันมากินมะละกอนะ เนี่ย มันแทะ เห็นไหม นู่น ข้างบนนู่น นี่หอยพวกนี้อ่ะ มันกิน มันเลียเหมือนมันแบบ กินนะคะ ทีนี้ยังไม่ทันกำลังจะสุก เดี๋ยวเอาไปด้วย มันกินหมดเลยนะ พวกผัก พวกอะไรพวกนี้ หอยนี่อันตรายมากเลยนะคะ ช่วงนี้ปลูกผักไม่ได้ต้องรอฝนหยุดเพราะว่า นี่ ที่บอกว่าหอยทากเมื่อกี้มันแทะใช่ไหมคะ นี่อันนี้คือต้นพริกนะ มันชอบมากเลยเนี่ย แทะเปลือก ต้นพริกค่ะ นี่ดู ดู พอแทะไปแทะมาถ้ามันแทะรอบอย่างนี้นะ มันจะมาทุกคืนทุกคืนกลางคืนจะออกมาเยอะมาก ถ้ามันแบบแทะจนรอบปุ๊บ อีต้นพริกเนี่ย มันก็จะแห้งตายทันที เป็นแบบอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม หอยกลมๆนะคะ มันชอบ ปุ๊บ เนี่ย เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันตรายมาก อีตัวหอยเนี่ยค่ะ มันชอบกินผักกิน ใบไม้ ใบไม้แห้ง ใบไม้สดมันก็กิน กินทุกอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยปลูกผัก อ่า ช่วงฤดูฝนไม่ได้ เดี๋ยวเราจะ พาไปเก็บพริกไปใส่ต้มแซ่บหมูกันนะคะ นี่พริก ใส่ เป็นลูกโดดหอมๆจ้ะ นี่ โอ้โห พริกอันนี้หอมมากนะคะ กินกับแจ่วบองก็หอม เม็ดสวยๆ อันนี้คือ ไม่ได้ใส่ อะไรนะ ปลูกตามธรรมชาติ เอาเม็ดเมล็ดมาหว่านมา เมล็ดมาหว่านไว้ มันก็ขึ้นของมันเอง แล้วมันก็โต แบบนี้ จะใช้ก็มาเด็ดค่ะ ไปทำอาหาร นี่เริ่มสุกละ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่ง ปึ๊บ แล้วเล็กๆน้อยๆ